สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ The Face Thailand Season 5 คุณมาริยาครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่จะมาเป็น mentor ใน The Face ทำไมถึงได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ
ก็ซีซั่นนี้นะคะมาริยามาพร้อมกับประสบการณ์ 14 ปี ในวงการบันเทิง พร้อมกับมงการันตีที่ทีมมาริยาต้องชนะนะคะ
แต่ขอโทษทีค่ะ นี่รายการ The Face และนี่ก็เป็น The Winner ของ The Face ถ้าอยากจะชนะอยู่ทีมพี่ค่ะ
ทีน่าก็เก่งที่ทีน่าได้ชนะ The Face แต่มาเป็นคนที่คิดก่อนพูดค่ะ แต่บางคนที่แบบพูดแล้วไม่คิดอ่ะ คนดูดูนะว่าไม่ฉลาด
ไม่ต้องเป็นห่วงไอ อยู่ดูแลตัวเองเถอะขอบคุณที่หวังดีค่ะ
อันนี้ขอเลือกทีมเลยได้ไหมเรารู้สึกกลัวมากเลยตอนนี้ <laughs> ขอมาอยู่ฝั่งนี้แทนได้ไหมอ่ะ
คุณใหญ่แบบนี้
ที่เรากลับมาเรารู้แล้วว่าเราจะชนะยังไง พอมีจีน่ามีแบงค์เข้ามาเรารู้สึกสบายใจแล้ว รายการนี้ entertain แน่นอน
ประสบการณ์ในวงการอาจจะน้อย แต่เราไม่เคยยอมแพ้สักครั้ง
นี่มาเพื่อชนะนะ มาเพื่อชนะเลย หลังจากนี้ไปจะเป็นทีมเอเลี่ยน <laughs> หนักกว่า monster อีก
การที่แบงก์กับจีน่าอยู่ด้วยกันเนี่ยทำไมคนใดคนหนึ่งเขาไม่สามารถเป็น mentor ของตัวเองเลยได้แต่คิดว่าเพราะว่าคนเดียวเขาเอาไม่อยู่อะ
สิ่งที่ลืมบอกไปคือเราได้เขาเรียกอะไรคายตะขาบจากพี่เกดและพี่คริสมา เราสามารถเอามาถ่ายทอดให้เด็กได้ ซึ่งมาริยาเคยได้โดนถ่ายทอดอะไรแบบนี้บ้างหรือยัง อาจจะยังก็ได้นะ
แต่ถ้า mentor จีน่าเนี่ยจะเอาคำสอนจากคนอื่นมาสอนลูกทีมเขาเนี่ย มันจะพอเหรอ
แคนดี้คะฉันชอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษทีอันนี้คุณยังไม่ได้
ยังค่ะ
ช่วงล่างยังไม่ได้
ไม่เคยมีปัญหาค่ะ แล้วก็ถ้าไม่เชื่อก็ให้โอกาสหนูเข้าไปหนูจะทำให้ดูว่าการมีงูไม่ใช่อุปสรรค
โอ้ชอบเรารู้สึกว่าอยากให้โอกาสเขาในรอบต่อไปก่อน โอเค yes
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วหนูจะทำให้ดูว่ามันไม่ใช่อุปสรรค
เป็นนางแบบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ประสบการณ์เยอะขนาดนี้แล้วทำไมยังมา The Face
ก็คือเราก็เก่งในระดับหนึ่งแต่เราไม่รู้เลยว่าเวลาแข่งขันกับคนอื่นแล้วอะเราจะอยู่ในระดับไหน
แค่อยากมาวัดตัวเองเฉย
วัดพลังใช่อยากมาวัดพลัง
เรารู้สึกว่าบางทีเราก็กลัวประสบการณ์เหมือนกันบางทีประสบการณ์เยอะอาจจะแบบน้ำเต็มแก้วอะนึกออกไหม
เราอยากให้โอกาสคนที่ใหม่กว่านี้นิดนึง
ก็เลยคิดว่ายังครับ
เสียใจด้วยครับ คุณไม่ใช่ The Face ครับ
ขอบคุณค่ะพูดไม่ออกเลยอะหนูไม่ได้เตรียมใจมาแบบ ไม่ได้เตรียมใจมาผิดหวังขนาดนี้
คนต่อไปครับ
แต่ว่าคนแบบเนี้ยสามารถทำอะไรได้เยอะ
หมายความว่า
I'm saying yes I'm saying yes you ว่าไง
No.
ทำไมอ่ะ
พี่โทอ่ะ
ไม่เอาคู่เราก่อนดิคู่เรามาตรงนี้เราไม่ได้มาเพื่อ support ใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมี conflict เกิดขึ้นเรื่อย
แค่เลือกเด็กก็เริ่มแล้ว เริ่มปวดหัว
ๆ ถ้ากล้องนี้แคมเปญที่ต้องยิ้ม you เอาแต่ยังไม่มีตัวยิ้มอะยิ้มได้ไหมครับ
มีตัวยิ้มบ้าอะไร
สองคนนี้เขาแบบไม่เหมือนเป็นทีมกันอะทำไมไม่ตกลงอะไรกันเลย ไม่คุยกันก่อนเหรอ ไม่ทำการบ้านมาเหรอ
จริงๆ เมื่อกี้เราคุยกันแบบนี้ แต่ที่ออกมามันไม่ใช่แบบนี้
อ่ะเคลียร์กันให้ได้ก่อนครับ
I'm saying yes I ให้แล้วอะ
แล้วจะทำยังไง ขอถามค่ะ ถ้าเขาโอเคแล้วหนูไม่โอเคจะทำยังไง
อยู่ต้องเคลียร์กันก่อนครับ
เคลียร์ไม่ได้เพราะหนูไม่โอเคไง แล้วหนูจะต้องเป็นคนยอม หรือเขาต้องยอม มันใช่การยอมไหม หรือมันจะต้องการจูน เอาตรงถ้าสมมติเขามาไอก็ไม่ได้เลือกเขาอยู่ในทีมอยู่ดีไง
อืม
Same คือตอนนี้เราอยากให้โอกาสไปต่อนะ แต่ว่า
แต่เราก็ไม่ได้เลือกเขาอยู่ดีไง
ใช่ เอา say no sorry
เสียใจด้วยนะครับ คุณยังไม่ใช่ The Face ครับ
แล้ว The Face คืออะไรอะ The Face ต้องการคนแบบไหนอะคนแบบหนู พร้อมขนาดนี้ยังไม่เหมาะกับ The Face ก็รอดูในซีซั่นนี้แล้วกันค่ะ
เจนนี่เนี่ยเห็นความเป็นติช่าในตัวเขา แต่เรารู้สึกว่าติช่าดู real กว่า
สำหรับมาริยาค่ะผ่านค่ะ
พี่ก็ให้ผ่าน พี่ชอบ attitude ชอบความ fighter ซึ่งเจนนี่เนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่ผมอาจจะเลือกเข้าทีม
เขามีความเป็น fighter แต่เขายังไม่มีเสน่ห์อะ
ไม่มีเสน่ห์ตรงไหน
แล้วไหนคือเสน่ห์ของเขา
ก็การที่เขาเป็นตัวของตัวเองอ่ะเขาสามารถพูดออกมาได้มันมาจากข้างใน
นั่นคือ fighter อยู่
ไม่นั่นคือเสน่ห์อย่างหนึ่งอยู่
เอ๊ะ ยังไงพี่แบงค์อันนั้นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่ได้ อันนั้นก็จะเอา มันไม่เหมือนที่คุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
จีน่าอาจจะมองว่าไม่มีเสน่ห์แต่ถ้าผมมองว่ามีเสน่ห์มันผิดหรอที่ผมจะไปเห็นด้วยกับมาริยา
จีน่าอย่ามาทะเลาะกันหน้าเด็กๆหนึ่งมันไม่ professional สองเด็กเขางงสามทุกคนก็รออยู่อะ
ก็เป็นเสน่ห์แบบหนึ่ง
ใช่
ยังไม่ใช่เสน่ห์ในแบบที่เราหา
เออใช่ มันไม่ใช่เป็นเสน่ห์ในแบบของ
เฮ้ยจีน่าเราอยู่ทีมเดียวกันเดียว
เราอะเข้าใจ ตอนนี้เรากำลังใจแข็งว่า เฮ้ยเนี่ย ต่อให้เราเลือกไป เราก็ไม่ได้เลือกเขาอยู่ดีอะ
คือเจนนี่เนี่ยไม่ใช่เพราะเขาเป็นน้องติช่าเลยนะ แต่ว่าเวลาเขาพูดอะไรออกมาเนี่ย inner เขามันแรงมาก
งั้นรอบต่อไป you ต้องทำได้ ถ้า I ให้ทำอะไร
สรุปผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
ดีใจด้วยครับ
Oh my god, thank you so much. รู้สึกเหมือนกับบินได้ แต่ยังบินไม่สูงที่สุด
สามคนนี้เดินออกมานะ คนที่เราใฝ่ฝันว่าอยากจะให้อยู่ในทีมมากคือมีมี่ มีมี่ คุณสวยมาก คนนี้คือผ่านตั้งแต่เดินออกมาแล้วอะทำไมถึงมา The Face คะ
มา The Face เพราะว่าอยากเป็น The Face ค่ะ
เดี๋ยวคุณจะได้เป็นถ้าเลือกทีมพี่
คุณไม่ถามผมบ้างเหรอ
คุณต้องเลือกอยู่แล้วไม่ต้องถูกชะตากับคนนี้มากอยากได้มาอยู่ในทีมมาก
อ่ะขอโหวตแล้วกันครับ3คนว่าไงครับถ้าผ่านยกมือ โอเคครับผ่านครับดีใจด้วยครับ
ไม่คิดว่าจะแบบโอ๊ยในที่สุดก็ผ่านมาได้
สวัสดีค่ะนี่คือพี่ชายของวิลเลียม
ตอนเจมส์เดินเข้ามาเนี่ยเขามีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับน้องชายเขาก็คือวิลเลียมแต่พี่โทนี่ไม่สนใจเลยเฮ้ย หรือว่าพี่โทนี่ไม่ใช่ทีม monster ละ
type นี้อาจจะยังไม่ใช่ ฝากความคิดถึงวิลเลียมด้วย
ได้เลยครับ
เสียใจด้วยครับคนไม่ใช่ The Face ครับ
เขามองอะไร รู้สึกมีความประหม่าเยอะมากแล้วก็เมื่อกี้ตอนเดินไม่รู้มองอะไร
คือ you มองพื้นมากกว่า5 ครั้งอะตอนเดินอะ
เรากังวลไปหมดอะพี่
ในนี้เขียนว่ามีความมั่นใจ แล้วก็เคยถ่ายแบบใส่ส้นสูงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะประมาณว่า
mentor ทั้ง4คนครับว่าไงครับมีใครให้ผ่านไหมครับ
No for me.
No for me you ว่าไง
ทุกคนไม่ได้สมบูรณ์แบบครับดอมมาที่นี่เพื่อดอมต้องการความสมบูรณ์แบบให้กับตัวดอมทุกคนไม่ได้ perfect 100% แต่ดอมต้องการให้ mentor สอนดอมพัฒนาดอม
ดอมเราขอแนะนำนิดนึงอันดับแรก you เข้ามาตรงจุดเนี้ย you บอกว่าอยากให้พวกเราช่วย train ให้ช่วยทำให้ you perfect you ก็ต้อง give something to us อย่างเช่น body อย่างน้อยๆ you ต้อง fit firm มามากกว่านี้เพราะว่า competition นี้มันแบบมันไปอีกเลเวลหนึ่งแล้วอ่ะ you จะแบบมาครึ่งกลางแล้วมาให้เราแบบมาช่วย train ให้ระหว่างทาง I จะดีขึ้นสิ่งที่ you พูดสิ่งที่ you ทำมันขัดแย้งกันนิดนึง
แต่คุณอย่าลืมนะ ว่า ดอมเคยผ่านงาน fashion โชว์ระดับโลกมาแล้วเคยถ่ายแบบลงปกนิตยสารในไทย10 กว่าเล่ม
คือเขาดูผ่านงานมาเยอะแล้วแล้วด้วยความเป็นเขาอะมันต้องเกิดความมั่นใจแล้วอะคุณยังไม่มั่นใจเลยแล้วเราจะมั่นใจในตัวคุณได้ยังไงอะ
ครั้งแรกที่ดอมเดินเข้าไปคือดอมเจอพี่มาริยาดอมรู้สึกว่าเฮ้ย เขาดี ส่วนพี่โทนี่ดอมเข้าใจว่าเขาเป็น fashionista ของประเทศไทยแล้วก็ส่วนจีน่ากับแบงค์ ในความรู้สึกคือดอมไม่รู้เหมือนกันว่า เขาเลือกมาเป็น mentor ได้ไงอะไรเงี้ย
ถ้าอยากจะชนะ Miss Universe ไปทางมาริยาค่ะแต่ถ้าอยากชนะเวทีนี้รายการนี้ ดิฉันค่ะ
นีน่านี่คือ attitude แรงมาก นี่ เป็นไงล่ะนีน่าอายุ 13
เขาเดินสวยมากเลย จังหวะ turn ความมั่นใจคือแบบ ว้าวอ่ะ ความมั่นใจในเด็กอายุ 13 โคตรมีเสน่ห์ แต่เอาจริงๆเรายังไม่รู้ว่าเราจะใช้งานเขายังไงนะ
เชิญโหวตครับ mentor ครับ มีใครให้ผ่านบ้างครับ โอเค ดีใจด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
เด็กคนนี้น่าสนใจและน่ากลัวมาก
โดนเพื่อนแกล้งมาตลอดจนไม่อยากไปโรงเรียน
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยเพราะอะไรฮะ
ก็ตั้งแต่ไปโรงเรียนวันแรกค่ะ ตอนอยู่อนุบาลแล้วก็โดนเพื่อนเอาหมากฝรั่งป้ายผม แล้วมันเอาออกไม่ได้ก็คือต้องตัดออก แล้วก็พอโตขึ้นมาหน่อยอยู่ประมาณประถมเนี้ยค่ะ ก็น่าจะประมาณป .5 ค่ะ แล้วก็โดนแบบว่าเพื่อนจับเราแล้วก็ทุกคนถุยน้ำลายใส่ไก่แล้วก็ยัดใส่ปากให้เรากิน ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าทำไมหนูต้องเจออะไรแบบนี้ เพราะว่าหนูไม่เข้าใจว่าหนูแตกต่างจากคนอื่นยังไง
แล้วก้าวข้ามผ่านจุดนั้นได้ยังไงอะ
ก็ตอนแรกคือแบบไม่โอเคมากๆค่ะ ไม่อยากไปโรงเรียนเลย แต่เราเห็นว่าแม่เราอะไม่มีการศึกษาแล้วมันลำบาก เราคิดว่าเราต้องทำยังไงอะให้เราแบบยังต้องไปโรงเรียนยังต้องเรียนหนังสืออยู่อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วขอถามนิดนึงค่ะไม่ชอบอะไรในตัวเองบ้าง
ไม่มีค่ะ
I love my hair I love my body I love my skin ชอบทุกอย่างที่เป็นตัวหนูค่ะ
เยี่ยมชอบตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วโหวตผ่านค่ะ
ให้ผ่านอยู่ว่าไง
ผ่านครับ
ดีใจด้วยครับ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
หนูมาถึงณจุดนี้แล้วอะค่ะ มันเกินคำว่าเต็มที่แล้วอะหนูไม่มี choice อื่น choice ของหนูมี choice เดียวคือหนูต้องเป็น The Face Season 5 ให้ได้เท่านั้นค่ะ
Biggest yeah come on แต่เขาอะต้องการ mentor ที่เป็นผู้ชาย
จริงเหรอเขาพูดเหรอ
No I can say
I don't think so.
Let's see.
Okay.
ดูหน้าพี่โทด้วย
Break up ไปยังครับ ยัง
คุยเก่งนะแบงค์อะ
ก็รู้สึกพี่โทนี่ง่วง <laughs> แต่จริงๆต้องบอกว่าเรารู้สไตล์เขาอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนมี direction ชัดเจนว่าเขาอยากได้แบบไหน ที่เขาบอกว่าเขาเป็นทีมเอเลี่ยนเราว่าเขาอาจจะมากกว่าทีมเอเลี่ยนก็ได้
ให้เราพูดตามสิ่งที่เราเห็นในวันนี้เรารู้สึกว่าอย่างแบงค์หรือจีน่าอย่างเงี้ยเขามี type ที่เขาแบบวางไว้แล้ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็คนนี้ก็ได้คนนู้นก็ได้
คือเราไม่ได้มาเพื่อจะมาตัดเด็กออกตัดเด็กออกตัดเด็กออก เรามาเพื่อให้โอกาส
เราไม่ได้เป็นห่วงว่าเราจะสู้เขาได้ไหมหรือไม่ได้ เราเป็นห่วงมากกว่าว่าเราจะสู้กันมันไหมแค่นี้เมื่อวานเราได้มีโอกาสเจอกันแล้วในรอบรันเวย์นะครับ แล้วก็พวกเราได้ทำการตัดสินใจอะไรบางอย่างไปแล้ว แต่เราได้กลับบ้านไปแล้วก็ทบทวนใหม่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจครับ อยากจะขอเรียกฟังก์ชันนี้ว่าเป็น final decision กันแล้วกัน คือการขอคัดเลือกใหม่อีกครั้งหนึ่ง
Final decision ตัดคนที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ออกเลย และคนที่น่าจะมีโอกาสมากกว่านี้ให้เข้ามา
พวกคุณทั้ง 7 คนครับ คุณจะได้โอกาสกลับเข้าไปในรอบออดิชั่นต่อไปครับ เชิญครับ
เดี๋ยวมีชุดที่2ผมรู้แล้วไอชุดนี้ตกรอบแน่นอนแบบคิดในใจแล้ว
เพราะคุณทั้งหมดครับ เสียใจด้วยครับเพราะคุณไม่ใช่ The Face ครับ เชิญทั้งหมดครับ
อะไรคือการสลับตัวแล้วออกมาคือแล้วคนที่เขาเข้าไปแล้วรู้สึกยังไงเฮ้ยรายการเล่นกับความรู้สึกเราเหรอแบบทำอะไรอ่ะ
คือเขาไม่เลือกเพราะเราบอกแล้วว่ามีที่จำกัดเราเข้าใจเราเก็ตตรงนั้นแต่คนที่ทำไม่ดีกว่าเราในเมื่อวานล่วงไปแล้วแล้วกลับเข้ามามันหมายความว่าอะไรอ่ะ ปรบมือดีใจเอ้ยอยู่เข้านะอยู่ผ่านนะอยู่กลับเข้าสู่เหตุการณ์แล้วคนที่เหลือคืออะไร คุณไม่ใช่ The Face แล้วเมื่อวานให้ผ่านทำไมอ่ะ
คำว่าคุณไม่ใช่ The Face คือมันยังก้องอยู่ในหัวหนูแล้วหนูก็เสียใจเมื่อวานพอมาวันนี้เหมือนให้ความหวังอีกรอบกลับมาให้หนูมายืนแบบ ยืน ยินดีด้วยนะเพื่อนแบบเอ้ยเย่อย่างเงี้ยเหรอคือให้หนูมาทำอะไร ให้หนูมาเป็นตัวประกอบเหรอ หนูเป็นเมนนะ ไม่ใช่ตัวประกอบ